ทุกครั้งที่ได้เดินทาง ผมมักจะเขียนโปสการ์ดบันทึกเรื่องราวที่ได้พบเจออยู่เสมอ ครั้งนี้ก็เช่นกัน เพียงแต่เปลี่ยนจากการใช้ปากกาเขียนสิ่งที่ได้พบเห็นลงกระดาษ เป็นการกดปุ่ม Record กำลังไปโรงแรมครับ ใกล้แค่นี้เรียกมาหมื่นห้า บ้าไปแล้วสิบโล ต่อเหลือกว่าจะต่อเหลือสิบได้ จริงๆสิบก็แพงแล้วนะ สำหรับการเดินทางเข้าเมืองท่องเที่ยวที่นี่ ส่วนใหญ่ก็ต้องเสียค่าเข้าเมืองครับ How much? จ่ายค่าเข้า
ခဏလေးခဏလေးနော်
สองหมื่นห้า เฮียโคตรแพง ได้ห้องแล้วครับ เขาดูงงงงงงงี้ปลุกตื่นตอนตีสี่ โรงแรมที่นี่ค่อนข้างใจดีครับ ก็ให้เราสามารถเช็คอินก่อนเวลาได้ แต่ก็ต้องแอบลุ้นนะครับว่าห้องจะว่างหรือเปล่า ลงจากรถมาตอนตีสามครึ่ง ตอนนี้ตีสี่เรามาเคาะประตู ให้ ให้เขาพาเข้ามาที่โรงแรมครับ ก็ ตอนนี้นอนเป็นห้องรวม คืนละ สี่ร้อยบาท ครับเช้านี้เราก็เริ่มต้นด้วยการขับ e-bike เที่ยวนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่โอชาวนะที่แบบเจดีย์เยอะๆครับ ก็มาฝึกขับ e-bike ก่อนครับ บิดอย่างเดียวครับชีวิต แค่นี้ครับ แค่นี้ก็ชีวิตมันก็ไปได้ครับ เอ้ย บีบจังเลยสัตว์ ใจเย็นๆ โอเคครับ ที่นี่เขาจะบีบแตรตลอดครับ ให้สัญญาณว่ากูจะแซง กูจะไม่แซง กูจะอยู่ กูเจอมึงแล้ว เอาง่ายๆว่าแม่งให้กดทุกครั้งที่เจอรถคันอื่นครับ การเดินตามหาเจดีย์ครับ ว่า จะเจอกันครบ หรือเปล่า เนาะ เจดีย์ที่ เก่าแก่ที่สุด เจดีย์ที่สวยที่สุด ศาสนสถานที่สูงที่สุด ศาสนสถานที่มีภาพเขียนฝาผนังที่เก่าที่สุด แล้วก็ศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุด ที่เรากำลังเดินนี่เป็น วิหารสัพพัญญูครับ หรือว่าตะบินยูนะฮะ ก็ เขาบอกว่าอิฐทุกๆหนึ่งหมื่นก้อน นะครับของการสร้างของ ของแต่ละวิหารในพุกามจะถูกดึงมาเพื่อสร้างวิหารนี้ แล้วก็วิหารนี้เป็นวิหารที่ สูงที่สุดด้วยนะครับ เป็นศาสนสถานที่สูงที่สุดในพุกามครับ หกสิบเจ็ด เมตร ดีใจครับเหมือนจะมีสาระแล้วครับ โดยในวิหารอนันตาเนี่ยจะมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่เรียกกันติดปากว่าพระบึ้งพระยิ้ม ก็เนื่องจากว่าหากเรามองที่ระยะใกล้ พระพักตร์ท่านก็จะเหมือนทำหน้าบึ้งนะครับ แต่ถ้าเราค่อยๆขยับถอยออกไปก็พระพักตร์ของท่านก็จะค่อยๆยิ้มออกมา เจดีย์อีกที่หนึ่งครับ เจดีย์ชเวสิกองนะครับ เขาบอกว่าเป็นเจดีย์สีทองที่สวยและก็ใหญ่ที่สุดของที่นี่นะครับ ก็สวยดีครับ เจดีย์ เจดีย์ แล้วก็เจดีย์หลังจากเที่ยวดูเจดีย์สักพัก ผมก็อยากเห็นนี่ครับ แม่น้ำอิราวดี หรือคนที่นี่เรียกกันว่าเอยาวดี ก็อยากเห็นวิถีชีวิตคนริมน้ำที่นี่ว่าจะเป็นยังไง นี่ก็เรากำลังเดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำอิราวดีนะครับ ดูวิถีคนที่นี่ เขากำลังซักผ้าอาบน้ำตกปลากันอยู่เนี่ย เดี๋ยวลองไปดูว่ามีอะไรบ้าง ยังไง เขาทำอะไรกันบ้างคนที่นี่ก็เวลาซักผ้าเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาตากไว้ที่พื้นแบบนี้ครับ ก็คล้ายๆกับของคนอินเดียเหมือนกัน เมงกะลาบา พอถึงช่วงหน้าแล้งแบบนี้ ผืนดินริมฝั่งน้ำก็จะโผล่มาค่อนข้างกว้างครับ แล้วก็ชาวบ้านที่นี่ก็จะใช้ที่นี่ครับเป็นที่ปลูกผัก
အာဝုထနာ
กุทนา
တော့
โต
ဝုထနာတော့
วุฒนาโต
Yeah yeah
แปลว่าอะไรวะ คุณลุงพา เป็นไกด์ครับ พาเดินไป คุยกันได้อยู่สองสามคำ มีกินเหล้าด้วย อ๋อ โอ
อืม้ အဲအမေရိကန်
โอ้ย
အမျိုးသမီးအမျိုးသမီးအမျိုးသမီး
มุตมิ
Yeah one two three four five
five day
ငါငါ ယောက်အမေရိကန် အမေရိကန်
มีคน มีคนตกมาตายด้วย โอ้โอเค thank you very much I will careful ไม่มาแล้วครับตอนเย็นแถวนี้บอกเลย เพิ่ง มีคนตกมาตายลุงบอก เชี่ยแล้วลุงไม่หลอนแย่วะลุงอยู่นี่ หาทางขึ้นไปด้านบนเจดีย์ครับ โคตรชัน โอ้ชันมาก ดีนะครับที่ คุณลุงเขาบอกว่า เจดีย์นี้ขึ้นได้ ก็เลย ขอขึ้นไปหน่อย เขาบอกว่าถ้ามาพุกามก็ต้องหาเวลามานั่งดูพระอาทิตย์ตก เพราะว่า ภาพแสงสุดท้ายค่อยๆลับตา พร้อมๆกับยอดเจดีย์นับพัน มันจะไม่เหมือนกันเลยในทุกวัน ภาพที่ผมได้เห็นตรงหน้า มันได้บอกกับผมแล้วว่า คุ้มแค่ไหนที่ได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง